ซึ่งมีต่อชาวจังหวัดร้อยเอ็ด ตลอดทั้งกลุ่มพระมหาบันเตที่ได้รับความเมตตา เราท่านทั้งหลาย ได้ยกมือไหว้ถวายการต้อนรับถวายความเคารพเป็นอาจริยบูชา ในการครั้งที่หลวงปู่เมตตาณวัดสแบง
รถ 885 นะคะ กาฬสินธุ์กน885
วันนี้เมื่อ 2 ปีที่แล้วหลวงปู่ก็ได้มาเมตตาปลุกเสก
สินธุ์นะคะ
อธิษฐานจิต ต้นเสือนอนกิน แต่วันนี้ครบรอบ2 ปีเสือนอนกินหลวงปู่ก็ได้เมตตานุเคราะห์รุ่นจงเจริญตำนานบทใหม่
ทะเบียน 885นะคะ
ที่จะเกิดขึ้น
บารมีของหลวงปู่ศิลานะคะ
เป็นที่สุดของวัตถุมงคลในการอธิษฐานจิตมาก
มาจากกาฬสินธุ์นะคะ
ตั้งแต่วัน มวลสารปั๊มนำเรื่อง ผู้ที่เข้าถวายการต้อนรับนั่นก็คือตัวแทนของพวกเรา คุณสุธาสินีสงวนโพไก ประธานกรมพันธ์นะครับ
สาธุสาธุ สาธุน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องหลวงปู่เพิ่นบารมีหลายเนาะนะคะ
ท่านทั้งหลายได้
เพิ่นได้นั่งรถเข็นลงมาแล้วเนาะนะคะ
เปล่งวาจาสาธุกันกับถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงปู่ครับสาธุ
สาธุ ผู้คนมา
สา ธุ
ร่วมสาธุด้วยนะคะ
สาธุ ติสรณะกัมมนังนิติตัง
สาธุ
ติสรณะกัมมนังนิติตัง ติสรณะกัมมนังนิติตัง สาธุเป็นการระลึกถึง ใจสรณะของพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์หลวงปู่ที่เป็นหนึ่งในพระรัตนตรัย นะครับ
ไปแล้วเด้อพี่น้องนะคะเพิ่นเดินทางออกไปแล้วนะคะเพิ่นอาจจะขึ้นไป
สาธุครับ โอ้แดดไม่ออกนะครับ
ในจุด ของสำนักเพิ่นเนาะนะคะ
เทวดามาบังร่มให้
เราไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ
มันไม่ร้อนเลยนะครับ
นี่นะคะรถเพิ่นถอยมาแล้วเนาะนะคะ
บารมีของพระเดชพระคุณหลวงปู่
รถเพิ่นถอยมาเนาะทะเบียน885เด้อพี่น้องนะคะ
ขณะนี้นะครับกลุ่มอามะพันเต ก็จะได้ถวายพระทหารเพลในพระมหาเถระทั้งสามรูป ทั้งสี่รูปมีหลวงพ่อเจ้าจังหวัดร้อยเอ็ดพระเทพวชิรคุณาทาน พระเดชพระคุณ